ว้ายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้ว้ายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดยเป๊ปซี่ขวดใหญ่ moment ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์ ร้านนี้มีฮาตอนอย่าให้เฮียได้ยก
นี่มากี่ทีกี่ทีนะพี่เจี๊ยบก็นั่งแต่โต๊ะเนี้ยจองแต่โต๊ะเนี้ยไม่คิดจะไปที่อื่นเลยหรือไงครับ
เอ้าก็มาที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว
ก็รู้ว่าพี่แต่พี่มาเล่นมาเช้าตั้งแต่นี้วันนี้มากันทำไมนี่พี่มาตั้งแต่บ่าย 2เนี่ย
โอ้โหจะไม่ให้มาได้ยังไงหน้าร้านติดป้ายเบลเลอร์เบล่า
เขียนว่า
กวางจิรายุ
เฮ้ย กวางจิรพรรณ ถ้าเป็นแฟนคลับเขาบอกเลยมาวันนี้ไม่ผิดหวัง
ทำไมอ่ะ
บอกเลยมีแต่ความหนุกหนานมาเหมอ
กูคุยกับใครมึงหรือไอ้แจ็คเนี่ย
กันเองพี่เจี๊ยบโถจำไม่ได้เหรอชอบดูบอลใช่ไหม
ชอบสิ
ถามตอนนี้ทำไมสนามบอลต้องเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมมันจะได้เตะกันง่ายไง
ถ้าเป็นหกเหลี่ยมมุมมันจะเยอะ เอาแค่นี้ก่อน
มึงพากูไปไหนไอ้แจ็ค
แย่เล่นพี่เจี๊ยบเอ้ยแต่วันนี้ไม่ได้มาแบบปกตินะ วันนี้เรามีศิลปินถึง2วงประชันกันพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวน้องกวางมาไม่พอมีอีกวงเหรอ
อ้าวเรา service ให้ลูกค้าเลย น้องกวางเนี่ยมาคนหนึ่งและดังแน่นอน
เฮ้ยคุ้มเว้ยวันนี้คุ้ม
แต่อีกคนหนึ่งนี่พี่รู้จักตูนบอดี้สแลมไหม
ตูนบอดี้สแลม
ใช่
เขามา
ไม่มา
อ้าว แล้วมึงจะพูดทำไมเล่า
คนที่มาวันนี้ก็คือเมธาฟ้าแวบแวบ
เฮ้ย
พี่เจี๊ยบรู้จักเหรอ
ใครวะ
อ้าว แล้วตกใจนึกว่ารู้จัก
ก็มึงระดับตูนบอดี้สแลมกูก็ต้องยิ่งใหญ่แต่ใครล่ะ
เมธาไงพี่อาร์มคุณเมธา
โอ้เมธา
มึงคิดออกแล้วเหรอ
ไม่
อ้าว บอกเลยว่าวันนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม2วงประชันกันยังไงลูกค้าก็ได้กำไรเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันเนี้ย แหมพี่ฟาง
ว่ายังไง
ปกตินี่ผมเห็นนี่พี่ต้องกอดแกะพี่อาร์มกอดพี่อาร์มยังไงวันนี้ฉีกไปเกาะพี่เจี๊ยบได้
วันนี้เป็นแฟนพี่เจี๊ยบเพราะว่า คนนี้เขาเพิ่งเปิดตัวแฟนไปไง
เฮ้ย
ไม่กล้าเล่น
ไม่เชิงเปิดตัวแต่ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ให้โซเชียลเขาคิดกันไปต่างนานา
แล้วเราเรื่องของเรานี่ยังไง
ก็ทีแรกจะเรียกเพื่อนแล้วก็จีบกันไปกันมาจะเป็นจะเรียกแฟนแต่พอเอิญผมไปดูดนมซะเลยเรียกแม่มาด้วยทีนี้
อ้าว เห็นเพื่อนมีความสุขก็ดีใจ
ไม่ได้มี
ใจเหมือนกัน
ก็ดีใจดีใจ ดีใจดีใจมาก
โอ้ย
มึงนิดเร็วตามบัตร
สมมติมาแล้ว
มึงทำอะไรเนี่ยไอ้อาม มึงเขย่าถ้ากูต้องมองเลยเนี่ย
เอ้า เฮียสวัสดีครับ วันนี้เฮียเขาร้านทุกคนครับนี่ผมขอแนะนำครับ เฮียหน่อยเจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านครับ ไหว้กันหรือยัง
ต้องไหว้
ทำไมต้องไหว้
เอ้า เจ้าของร้านไง
ใช่
มีตังเปิดร้านให้พวกคุณได้นั่งทานกัน
แต่ที่มีตังเปิดก็คือตังจากลูกค้า
กูเปิดก่อนลูกค้าถึงเข้า
ออกทุนก่อนนะ
แล้วผมจะไหว้พี่ทำไมพี่ไม่ได้เปิดร้านให้ผม
เอาคนเรามาให้เกียรติซึ่งกันและกันมันดีอยู่แล้ว ใช่ไหม
ทำไมสายตาเอียงไปทางนั้น
ฮะ
ทำไมสายตาเอียงไปทางนั้น
ชอบ น่ารักดี ตรงนี้ก็ดูดี ตรงนี้ก็ดูดี
โอ้ยเฮียมาหนักเลย
มึงถอยไปเลยไอ้ตลกช่างสังเกต มึงไม่คิดคุยกับใครดูตอนมูเลเตอร์
พอกูจะมีโอกาสการงาน ที่นานๆกูจะหลุดกัดโซ่ขาดมาสักที
ยังกัดขาดอีกเหรออย่างเงี้ย
แน่ แย่พี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่แย่บ้างอย่าร้องนะ
หยอกเย้า
แล้วมึงจะรู้ว่าคองแคงกรอบเป็นยังไง
นั่งทานกันตามสบายเลยนะฮะ
เฮ้ยพี่ไหนก็คุยถูกคอแล้ว
ไม่เป็นไรทานกันตามสบาย
นิดนึง
ผมเลิกทานนานแล้วครับ
อุ้ย จริงไหมเนี่ยพี่
อย่าให้ดื่มเลยเดี๋ยว ไม่มันเลิกไปนานแล้วเดี๋ยวไปกินแล้วมันไม่ชินแล้วมันจะเดี๋ยวบ้านหมุนนะมันจะเมาไว
พี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยอย่าดีกว่าผมว่ามันไม่เหมาะ
มีมารยาทโอ้ผมเป็นแขกเป็นลูกค้า
สักจิบนะเป็นเกียรติ
มันจะดีเหรอครับ
เอานะ
นิดดีสิครับ
ยกมือไหว้เนี่ย
นิดนึง
เกรงใจจริงเลยครับ
หน้าตาเหมือนวัตถุมงคลมากเลยนะ
วัตถุมงคล
ไม่ใช่รูปปั้น
อนุญาตผมดื่ม
นิดนึงนิดนึง
ผมเป็นเจ้าของร้านไปดื่มน่าเกลียด
ไม่เป็นไรครับผมยื่นให้ผมยื่น
ครับไม่เป็นไรครับ
นิดเดียวนิดเดียวจิบจิบดูแล้วน่าจะแพ้แอลกอฮอล์
โอ้โหไม่เคยดื่มนะมือสั่นเลยนะมือสั่นเลย
สุดซอย
เอาบาดคอ
คนไม่เคยอ่ะ
วิงวิงไงไม่รู้
เลิกไป
อุ้ยผมส่งไม่ถูก
แหมแกล้งหลอกหน้าผมรู้
ผมพอนะครับ
บ้าเหล้าแค่นี้จะมาเมาได้ยังไง อีกสักแก้วไหมพี่
ไม่ดีกว่าครับ
สำหรับผมเป็นเกียรติให้หน่อยนะฮะ
แล้วเวลาผมเมาแล้วผมพูดไม่เข้าหูคนนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา แบ่งกันแบ่งกัน
ของมันตีของมันตี
แค่ได้กินก็แห้งแล้วอะ
นิดนึงเอาถ้าไม่ดื่มไม่เป็นไรผมดื่มเอง
เจี๊ยบยาเจี๊ยบยา ดูมือกูด้วย
นี่ถึงก็ร้องไห้เลยเหรอครับ โอ้โหขนาดนี้เลย
กูหนีตรงนู้นยังมาเจอตรงนี้ เพราะซ้อมกูไม่เห็นแก้วเยตินะ
ครับผมยังไงก็
ให้เขาดื่มก่อนไหม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เขาดื่มก่อนไหมนิดนึง
สักแก้วนึงนะครับ
นิดนึงนิดนึง
อย่าให้ผมดื่มเลยครับ
แก้วเดียวครับเอานะ
ผมเมาแล้วผมพูดไม่เข้าหู
เฮ้ยพี่เราคุยกันมาถูกเป็นชั่วโมงเนี่ย
นะ เต็มที่พี่
ผมเตือนแล้วนะ
เพื่อน
คิวคุยกันสนุกคอ อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
มองเฮียอะไรวะ อยากมีเรื่อง
เฮ้ย
โอ้โหอะไรจะเปลี่ยนเร็วขนาดนั้นนะ
นั่นลูกค้า
ใจเย็นดิ
อะไรนะ
ใจเย็นก่อนเฮีย
เดี๋ยวเข็มจิ้มนมแตก
ไม่ใช่ลูกโป่ง
อันนี้พี่เล่นมุกอยู่
กูเมาจริงกูเมาจริง ตามสบายตามสบาย
ดูแลด้วย
ไอ้กันดูแลลูกค้าเลย
ได้เลยครับเฮียเดี๋ยวผมดูแลครับ
เอา
โอ้โหเอ้า
ยัง
สวัสดีครับ
ยังเดิน
ยัง
โอเคไปดู รถฝาก
นี่ใจคอจะไม่ให้มันวิ่งมันคานบ้างเลยเนี่ยลุง เอาเฮ้ยสวัสดีครับ
ไอ้หนูมารับออเดอร์ลูก
มึงเรียกกูว่าไงนะ
ไอ้หนู
<laughs> ไม่กลัวบาปกลัวกรรม
อ้าวโหเห็นหัวขาวด้วยผมดำยังไม่ขึ้นนึกว่าเด็ก
อ๋อคือเด็กคนแรกหัวจะขาว
ใช่
คือแม่ขมีออกมาก็ขาวเลย ความคิดมึงแบบนั้น
ผมดำยังไม่ขึ้น
เอ้ยเด็กอับปีเอ้ย
เด็ก
ไม่น่าขยาย
ใช่
เฮ้ยมองอะไรวะ มอง
เขาจะมีเรื่องกันหรือเปล่า
ลืมแล้วมั้งลืมแล้วมั้ง
เฮ้ยหน่อยหน่อยนวลน้องไง
ไอ้
ที่ตั้งคณะนวลน้องไง
หลงป่ะ
ลงเดือนเพ็ญ
ไอ้ยืน นั่งเลยนั่งเลยเพื่อนนึกว่าใคร ถามมึงตรงๆนึกยังไงตั้งกูนวลน้อง ตั้งกูไม่มีงานเลย เหี้ยไม่มีงานทำเลย
ดังทำเหี้ยอะไรดังแล้วก็โดนตบ ฝีมือก็ดีนะคนนับหน้าถือตา โดนตบทุกเทป กลับก็เป็น
นี่พี่ลง
อะไรวะ
ตกลงเนี่ยเขามาจริงหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่รีบกลับไอ้นี่รีบกลับ
รีบกลับเหรอ
ไม่รีบ กวางเขามาจริงเหรอวันนี้
เห็นบอกมีโชว์กวางอ่ะ
วันนี้มีโชว์ครับฉลองเปิดร้านให้เฮียหน่อยครับมีโชว์น้องกวางจิรพรรณ แล้วก็ควบกับเมธาฟ้าแว๊บ
ๆเฮ้ยเราแฟนคลับพี่กวางอยู่แล้ว
กวาง
เห็นกวางอะไร
เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดินเหมือนดักนางเยิงพระแสงสำอางข้างเคียงเขาสูงฝูงหง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นอะไรที่มันเล่นด้วยกันได้สิ
แล้วน้องกวางโชว์กี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นแล้วครับ ได้เวลาพอดีเดี๋ยวจะขึ้นแล้วครับ
เฮ้ยเวลาร้องๆถ่ายรูปกับเขาได้ไหมวะ
ได้เลยครับถือว่าเป็นแฟนมีตวันนี้จัดปิดร้านให้ถ่ายรูป
ฮะ
ทั้งโต๊ะเลยแฟนคลับกวางเหมือนกันนะ
มันจะมาสู้เราได้ไง เรามันคนมีตังมีฐานะ
ใช่ไหมพ่อ
แต่งตัวแบบนั้นมีค่าเปิดเหล้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย ฟังมานานแล้ว
เฮ้ยพี่เฮ้ย
โอ้ยเอาอีก
ครับ
ทั้งวันเลย
อาไทยอะอาไทย Channel
ยูทูบเบอร์
ฝากไว้ด้วยนี่นะ
แต่ว่าถ้ากวางมาโชว์นะแล้วมีตลกคณะนวลน้องมานะ
โอ้ยหัวแดงหมด
มัน
ฮะ
เนี่ยแม่งมายืนรอตรงนี้เลยอ่ะแม่งรู้ว่ากูจะพูดอ่ะ
รู้ว่าน้องโดนเลย
ฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
มึงกวักเรียกกู
โอ้ยเอาอีกแล้วทั้งวันเลยกูเนี่ย
เฮียแม็กเขาเห็นนะ ครับทุกคนครับและต่อจากนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ขอเสียงแฟนคลับพี่กวางหน่อย เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเตรียมพบกับเขาเลยครับกวางจิรพันธ์
น้องเลี้ยวมองทางซ้ายรับมาแนมขวาอายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดยังแต่เข้าไปเอาใหญ่เห็น ไม่อยากปล่อยใจเต้นจนวายตายน้องว่าอายหลายพอเบอร์แรกลายอยากถามอายว่าอายมีเมียไปใช่อยากบอกมีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆบอกมือบายบายคุยอีกเด้อ แชทไลน์เด้อ มาเคยหลายเด้อ
FC ครับ FC ครับ
รัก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 
มาได้ไง
โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่กวางไปนั่งพักผ่อนก่อนนะครับผม
โอ้ย
เดี๋ยวมาอีกช่วงนึงครับ
เจอกันใหม่ค่ะเจอกันใหม่รอแป๊บนึงรอแป๊บ
เอาละครับความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงเนี่ย
กวาง
รอก่อนได้ไหมครับ
เอาเห็นบอกถ่ายรูป
เขาพักอยู่เขาพักอยู่เปล่า
เห็นบอกถ่ายรูปได้อะไรอ่ะ
ศิลปินเขาวาง
ถ่ายเลย
ถ่ายรูปได้น่ะน้องก็บอกถ่ายรูปได้อ่ะ
แล้วแต่นะ
รอแป๊บนึง
เฮ้ยเขาเหนื่อยเปล่า เฮ้ย
นั่งเลย
บริการ
กาดเข้ามา
เสียงดังมาก
บริการ
เฮียสาหร่ายเดี๋ยวเฮียดูเองเดี๋ยวเฮียดูเอง
เฮ้ยผู้จัดการดู
เฮียเอาเฮียสั่ง
เฮ้ยไม่กล้าเฮียไม่กล้าเฮียกล้าแต่กับพี่ผมกับเฮียพี่ไม่กล้าหรอก
มันหาเรื่องตกงานดิ
เจ้านายลูกน้อง
มันก็ไม่มีที่อยู่ไง มันไม่กล้าหรอกสำหรับเฮีย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เฮ้ย
ไอ้ตาข้างขวาเหมือนจะบอดเลย
ไอ้ได้ไว้เล็บเอาละครับทุกคนครับความสนุกยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีศิลปินหนึ่งท่านพร้อมรับใช้ทุกท่านกันวันนี้นะครับเป็นศิลปินดังสุดยอดท็อตฮิตติดชาร์ตครับเขาผู้นี้นะครับโด่งดังเป็นผู้แตกไปทุกงานครับไม่ว่าจะเป็นงานวิกงานวัดงานจัดงานจ้างบ้านนอกแดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกล
เล่นจนเหนื่อย
ไม่มีใครจ้าง บอกเลยครับว่าคิวงานเขาแน่นมากกว่าจะได้เขามาไม่ได้ง่ายๆวันที่1นี่เดินสายเชียงใหม่
เฮ้ย
วันที่2สุไหงโกลก
โอ้
วันที่3สุราษฎร์ธานี วันที่4นี่ก็ไปที่พม่า
โอ้โห
วันที่5นี่ไปโกลก
โอ้โห
วันที่6ที่7ที่8ที่9ที่10 11 12 13 14
เดินสายใต้
หยุดซักชุด เขาพร้อมจะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วขอเสียงปรบมือทุกท่านพบกับนักร้องลูกทุ่งขวัญใจวัยชราเมธาฟ้าแวบๆครับท่าน
มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติด มองไปข้างหน้าแล้วก็ตีมองไปข้างหลังแล้วก็ติด ติดจนไหลรุงตรงนังแล้วมาติดกันจังและฉันละงุดละหงิด โทษทีนะที่พี่มาช้าโทษทีนะโทษทีเธอจ้าอภัยเถอะนะก็เพราะว่ารถมันติด
นะครับ ขอบทุกคนแล้วนะ
ขอให้มีความสุขทุกท่าน
นะยังได้ยังพี่ถ่ายยัง
การดูคอนเสิร์ต
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วตั้งที่ครับตั้งที่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นแล้ว
ขึ้นเลยใช่ไหม
รอบสองแล้วพี่
รอบสองแล้วรอบสอง
พี่กวางเตรียมตัวนะพี่นะ
ขอบคุณที่ให้การต้อนรับกันอย่างหนาแน่นเลย
พี่เมธาครับขอเชิญพี่เมธานั่งพักก่อนครับ
เฮ้ยพักทำไมเพิ่งเพลงเดียวต่อได้เลย
ยังจะต่อเลยพี่
พี่ต่อได้เลยพี่ยังไม่เหนื่อยเลยแดนเซอร์พาลูกมาด้วย
ต่อเลยต่อเลย
ต่อเลย
เพลงอะไรนะต่อเลยอ่ะ
ต่ออีกต่อ
ฝากเสียงรับน้ำหา
จะรอฟังเลย
เพลงใหม่เพลงใหม่
เพลงใหม่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เมธาพักผ่อนก่อนนะครับ
ใคร
พี่เมธาเดี๋ยวให้
ลงเถอะลงเถอะลงเถอะ
เดี๋ยวสลับช่วงกันให้พี่กวางขึ้นก่อนนะพี่นะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้นะพี่
จุด ช็อตไปโดน
ทำไมนุ้ย
โอ้ยช็อตโดนคอ เอาละครับทุกคน ขอเสียงแฟนคลับพี่กวางหน่อย ถ้าพร้อมกันแล้วขอเชิญพบกับกวางจิรพันธ์รอบสอง มาด้วยเพลงใหม่ด้วยวันนี้
ฟ้อนสวยๆค่ะฟ้อนสวยๆโยกไปโยกไป
สั่งคำให้เสียงลำพัดตอนสั่งคำให้เสียงลำพัดตอนยังคงท่าอายมองเก่าคือโทษแต่ก่อนตอนทำอายเบาเอาขึ้นเล่าอายกะบ่หวนหรืออายไปมวนน้ำสาวคนใหม่ลืมสาวคนไกลอายจังไม่จอยบ่รู้ตอนคนคอยแน่บ่อายผู้สิเป็นสิตาย หลดแม่ น้อง
เสียง
ครับยอด ดีใจดีใจ ไม่คิดว่าจะมาเลยอ่ะ
ชอบมาก
พี่ครับพี่เหยียบเข่าผม
สุดยอดนะ
ต่อเลยครับต่อเลยครับอีกเลยครับ
จบแล้วครับ
วันนี้ร้านนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
เหี้ยสัตว์
แจ็คไอเวรไทยอยู่
ต่อยไหนครับต่อยไหน
วันนี้กวางรับ2งานนะคะ อีกงานหนึ่งที่ร้านครัวลุงลงค่ะ
ตบคุณลุงลงที่ไหนไหนที่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆร้านเนี่ยค่ะเจอกันค่ะโอเคต้องไปแล้วนะคะ
นั่น
คิวแน่นคิวแน่นเลย
ถ่ายรถที่รถตู้ได้ไหม
ได้ได้ค่ะได้
ได้เหรอ พี่มาไงอ่ะ
สำหรับศิลปิน
ไปด้วยพี่กวาง
พี่กวางไปแต่ความสนุกยังไม่หมดครับผมยังมีความสนุกต่อขอมอบเวทีนี้กับเมธาฟ้าแว๊บๆครับท่าน
สวัสดีจ้าโรงจำนำข้าประจำ ต้อง
อะไรนุ้ย อะไรอ่ะ
อะไร
ไม่ร้องต่อพี่กำลังมัน
ไม่ใช่
อะไร
จะถามนิดเดียวลูกค้าเขาทำไมลุกไปเข้าห้องน้ำพร้อมกันเลยวะ
เขาไม่ได้เข้าห้องน้ำเขาตามพี่กวางไปคุยลุงลง
เฮ้ยเดี๋ยวรอกลับมาก่อนแล้วกันพี่รอได้ไม่เป็นไร ไม่มีใครดูพี่อะ
เอ้าอย่างน้อยๆพี่ก็นั่งดูอยู่ไง
นี่
พี่เจ้าของร้าน
เอาไหมลูก
เอาเลยนุ้ย
โอเค
เอาเลย เอาเลยที่นุ้ยเอาเลยที่นุ้ย
ได้
เอานุ้ย
ปีใหม่ปีเงาเพราะเขาไม่งอ เขาท้อทำเศร้า จึงต้องกลัวเราเดี๋ยวเราร้อง สิ่ง ส่งพ่อขึ้นรถไฟเหรอ เล่นมากเลย แม่งเลย ไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนนะ
อ้าวมาแล้ว ติ้งติ้งเด้งติ้งเด้งติ้งเด้งติ้งเอาละครับวันนี้
เดี๋ยวนี่เล่นด้วยความเมาใช่ไหม
สัปดาห์นี้บริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มหมดเวลาลงแล้วขอลากันไปด้วยความฮาแบบ unseen
ออเดอร์
ผมมารับออสวรรณ
อ๋อ ตัวที่เอาไปกินนะ
เราต้องออเดิร์ฟ
ผมมารับออสวรรณ
อ๋อ ออเดอร์
ผมมารับอส่วน
ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
แล้วออเดอร์อยู่
ออเดอร์
ไอ้ออเดอร์อยู่ตัว3
เอาใหม่
ผมมารับอส่วน
ออเดอร์
เอาก็ถูกแล้วนี่
คุณต้องพูดออเดอร์
ออเดอร์ ผมมารับอ
เฮ้ยไอ้หนู
เอามาตั้งใจ
เคลียร์กันให้ขาดก่อน
เอาเลยคมๆเลยถ่ายไว้ช่วยน้องช่วยกัน
ผมมารับอส่วน
ออเดิร์ฟ
เฮ้ย